เจ้าหน้าที่เร่งแกะรอยกล้องวงจรปิดเพื่อหาตัวผู้ก่อเหตุที่กราดยิงอสชุดคุ้มครองตำบลดอนทรายจังหวัดปัตตานีขณะที่วิ่งออกกำลังกายอยู่ในหมู่บ้านจนได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตสองนายค่ะขณะที่แม่ทัพภาคที่สี่มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่นะคะเพิ่มความระมัดระวังตัวเองแม้ว่าจะเป็นคนในพื้นที่ก็ตามค่ะ เจ้าหน้าที่ยังคงปิดกั้นพื้นที่บริเวณถนนภายในหมู่บ้านละเวงหมู่ที่สามตำบลดอนทรายอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีหลังเกิดเหตุกราดยิงอสชุดคุ้มครองตำบลดอนทรายรวมหกนายขณะที่วิ่งออกกำลังกายอยู่ภายในหมู่บ้านจนเป็นเหตุให้อส เสียชีวิตสองนายที่เหลือได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้จากการตรวจสอบยังจุดเกิดเหตุเบื้องต้นก็พบปลอกกระสุนปืนพกสั้นและปืนยาวหลายปลอกตกเกลื่อนอยู่ในที่เกิดเหตุค่ะเจ้าหน้าที่จึงได้นำเก็บไปพิสูจน์เพื่อหาความเชื่อมโยงกับกลุ่มคนที่ก่อเหตุ ทั้งนี้จากข้อมูลทราบว่าอสทั้งหกนายจะต้องออกจากฐานวิ่งไปตามถนนภายในหมู่บ้านเพื่อออกกำลังกายเป็นประจำแต่เมื่อวานนี้ขณะที่ทั้งหมดเนี่ยวิ่งไปได้เพียงแปดร้อยเมตรก็มีผู้ก่อเหตุสี่คนขี่รถจักรยานยนต์สองคันมาประกบก่อนที่ผู้นั่งซ้อนท้ายสองคนเนี่ยจะใช้อาวุธปืนกราดยิงใส่กลุ่มอส จนทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตดังกล่าว ด้านในอำเภอไม้แก่นที่ร่วมลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าและก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กล่าวว่าก่อนหน้านี้มีคำสั่งจากนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเน้นย้ำให้อสทุกนายงดลางดพักแล้วก็ให้อยู่ภายในฐานไม่ออกข้างนอกโดยไม่จำเป็นรวมทั้งยังได้กำชับให้เพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษอีกด้วยค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็ให้ดูแลให้ระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าเราได้สูญเสียเพื่อนสมาชิกอสด้วยกัน เพราะฉะนั้นก็อย่าให้มีเหตุแบบนี้อีกครั้ง แล้วก็กำชับ หัวหน้าจปต ให้มันไปตรวจ ถ้าหากไม่ปฏิบัติตามก็ต้องใช้มาตรการตามปกครองครับ
ล่าสุดพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่สี่มีคำมีคำสั่งด่วนค่ะให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นเพิ่มความระมัดระวังอย่างเต็มที่แล้วก็อย่าได้ประมาทในการปฏิบัติหน้าที่หรือว่าออกไปทำธุระส่วนตัว ถึงแม้ว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นจะเป็นคนในพื้นที่หรือว่ามีที่อยู่อาศัยอยู่ในพื้นที่ก็ตาม ส่วนความคืบหน้าด้านคดีทางเจ้าหน้าที่ยังคงเร่งเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุและพยานหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเพื่อติดตามเส้นทางการหลบหนีของกลุ่มผู้ก่อเหตุ สำหรับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสี่คนในครั้งนี้เจ้าหน้าที่เชื่อว่ามาจากนอกพื้นที่โดยมีแนวร่วมในพื้นที่เป็นผู้ที่ชี้เป้าแล้วก็ให้ข้อมูลกับผู้ก่อเหตุค่ะ